Bruciano passare. หอมใหญ่สับลงไปในน้ำมันมะกอกนะคะ ก็ผัด ผัดให้หอม ผัดให้หอมให้สุก ผัดให้หอมให้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันไปเราก็ใส่แครอทกับเซดาโน ผัดรวมกัน เราก็ใส่ออริกาโนลงไป เพื่อที่จะให้ได้รสชาติ ใส่เกลือลงไป เกลือค่อยๆใส่นะอย่าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีน้ำออกมาเองนะคะก็ผัดให้เขาเข้ากันจนได้ที่และเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นตามกันค่ะ เรามาใส่มะเขือเทศกันค่ะเป็นมะเขือเทศกระป๋องหรือมะเขือเทศสดก็ได้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะ ก็ใส่ลงไป เตรียมใส่น้ำค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็สับลูกมะเขือเทศ สับมะเขือเทศให้ให้มันเข้ากันทั้งหมด ใส่ไวน์แดง ใส่ไวน์ขาว กับปริมาณที่ตัวเราชอบนะคะ ก็ประมาณนี้อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ก็คนให้เข้ากัน เกลืออย่าเพิ่งเติมนะคะ ค่อยเติมตอนใกล้จะสุก ตอนใกล้จะได้ที่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะว่าเราต้องตุ๋นเขาไว้ประมาณสองชั่วโมง เราก็ตุ๋นเขาไว้จนครบสองชั่วโมงนะคะ ตุ๋นของเราจะต้องปิดฝาหม้อนะคะ ฝากระทะหรือฝาหม้อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาใกล้จะสุกค่ะ เราต้องคอยคนเขาเรื่อยๆนะ อย่าให้เขาไหม้ช่วง อ่า ช่วงต้นกระทะ หรือก้นหม้อ อย่าให้เขาไหม้นะ เราก็ค่อยๆคนเขาไปจนกว่าเขาจะแห้ง ถ้าไหม้แล้วกินไม่ได้เลยนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยนึง ส่วนเกลือเราอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้นะ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนที่มัน อ่า แห้งลงแล้ว ข้นขึ้นแล้ว ถ้าใส่เราใส่ตอนนี้ ถ้าเขาแห้งอ่ะมันจะเค็ม การทำ Ragu น่ะแต่ละครัวเรือนก็จะทำไม่เหมือนกันเนาะ บางครัวเรือนก็จะทำแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าครัวเรือนเราก็จะทำใส่แครอทใส่โน่นใส่นั่นใส่นี่ บางคนก็จะใส่เป็นโฟรมาโจอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่บางคนบางครัวเรือนเนาะ แต่ว่าครัวเรือนเราเนี่ยคือจะไม่ใส่ เราจะใส่แค่นี้พอ Ragu เนี่ยมีหลากหลายนะคะ หลากหลาย Ragu เลย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน แต่การทำ Ragu แนะนำเลยว่าต้องใช้น้ำมันมะกอกอิตาลีถึงจะอร่อย อย่าใช้น้ำมันออยล์น้ำมันพืช ไม่อยากให้ใช้นะ เพราะว่ามันไม่ดี มันไม่เหมาะกับการทำ Ragu ไม่ใช่ไม่ดี มันไม่เหมาะกับการทำ Ragu น้ำมันพืชต้องใช้น้ำมันมะกอกค่ะ บางคนก็อาจจะใส่เนยลงไปเพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่ดีขึ้นก็ก็ใส่เนยผสมน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ปิดฝาเข้าไว้ค่ะ ตอนนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนแล้วนะ เราใช้ไฟ ในการตุ๋นเขา ตอนนี้รากูเราพร้อมแล้วค่ะ รากูเราสุกแล้ว พร้อมที่จะกินแล้ว สามารถกินกับสปาเกตตี้ หรือกินกับข้าว หรือกินกับอะไรก็ได้ หรือว่าทำลาซานญ่าก็ได้นะคะ รากู แต่ถ้าใครต้องการที่จะให้น้ำแห้งกว่านี้ก็ตุ๋นให้แห้งได้นะ ถ้าคนไม่ต้องการให้น้ำแห้งก็ไม่ต้องตุ๋นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราอุ่นอีกอะไรอีกสักรอบสองรอบมันก็ จะแห้งลงอีกนะคะ